สวัสดีค่ะ พบกับพี่ Fern นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 หัวข้อสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก แต่ลดแบบผิดๆและชอบทำกันจังเลย อย่างแรกนะคะ เจอกันบ่อยมากสำหรับคนที่ชอบถามมาข้างหลังเพจ ก็คือทานไม่ครบจำนวนแคลอรี่ที่ร่างกายคุณต้องการ เพราะอะไรทำไมวิธีนี้ถึงผิดรู้ไหม มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณนะคะเสีย เมื่อระบบเผาผลาญของคุณเสีย ไม่ว่าคุณจะกินอะไรเท่าไหร่ คุณก็จะอ้วนขึ้น วิธีที่2 ก็คือสำหรับคนที่ชอบงดการกินแป้ง กลัวแป้ง ไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นแป้ง ฉันจะไม่กินทั้งนั้น รู้ไหมคะว่าวิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ผิด ในการที่เราอยากจะคงกล้ามเนื้อเอาไว้ เราสมควรที่จะต้องทานแป้งเข้าไปด้วย แต่แป้งที่เราเลือกเราจะต้องเลือกเป็นแป้งเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีต หรือว่ามันม่วง พวกนี้ดีมากๆเลย เพราะมันจะทำให้คุณน่ะอิ่มท้อง และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ทานแป้งเนี่ย คุณจะเข้าห้องน้ำบ่อยมาก เพราะว่าแป้งเนี่ยมันช่วยในการเก็บน้ำด้วยนะ วิธีที่3นะคะ ข้อที่3เลยที่ชอบเจอกันคือ กินโปรตีนเยอะเกินไป การกินโปรตีนเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยกังวลแต่ว่าเราจะกินแต่โปรตีน โปรตีน เอ๊ะ วันนี้ฉันกินโปรตีนพอหรือยัง แล้วมันทำให้คุณลืมการกินแป้ง กินผัก กินผลไม้ เพราะว่าทั้งวันเนี่ยคุณจะคำนึงแต่ว่าฉันกลัวกล้ามเนื้อหาย ฉันต้องกินโปรตีนให้พอ อันนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยนะคะ คุณสมควรที่จะคำนึงให้ครบอาหาร 5 หมู่เลย วิธีที่4 การที่คุณเนี่ย รู้ว่าตัวคุณจะต้องทานอาหารทุกๆ 3 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้ระบบเผาผลาญเนี่ยมันเรียบไปอย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรา ทานมื้อใหญ่นะคะ แล้วเราก็เว้นในระยะเวลาที่นานแล้วไปทานมื้อใหญ่อีกเนี่ย ระบบเผาผลาญมันก็จะไม่ต่อเนื่อง มันก็จะขึ้นขึ้นลงลง แต่กลายเป็นว่าเมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องทานทุก 3 ชั่วโมง คุณแต่ต้องมานั่งเตรียมอาหารทุก 3 ชั่วโมง มันไม่ใช่เลย พอตอนเช้า Fern แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเตรียมอาหารให้เสร็จ ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณจะทาน 4 มื้อ คุณก็เตรียมอาหารให้มันเป็นกล่องกล่องกล่องทั้ง 4 มื้อ และนำออกไปกิน เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้ทั้งวันคุณมีเวลาทำอย่างอื่นบ้าง ไม่ใช่จะต้องกลับมานั่งเตรียมอาหารอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยผิดนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราอะยุ่งวุ่นวายอยู่กับแต่เรื่องอาหาร ไม่แนะนำนะ อย่างที่ 5 นะคะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักชอบทำกันคือการ cardio หรือการวิ่ง การปั่นจักรยาน การที่ออกกำลังกายหัวใจ เพื่อที่จะให้ไขมันในร่างกายเราลดใช่ไหมคะ แต่คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำเยอะเกินไปอ่ะ มันทำให้คุณ overtrain ได้ เมื่อคุณ overtrain แล้วอ่ะ ในระบบฮอร์โมนในร่างกายอะค่ะ มันก็จะปั่นป่วน การ cardio ที่ถูกต้องคุณสมควรจะทำไม่เกิน 1 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเพียงพอแล้ว และทานอาหารให้ครบแคลอรี่ตามที่เรา cardio เอาไว้ แค่นี้ค่ะ มันก็จะทำให้รูปร่างของคุณจากอ้วนๆ กลับมาผอมเพรียวได้ แล้วก็ 5 ข้อที่กล่าวไปแล้วเนี่ยอย่าทำนะ มันจะทำให้การลดน้ำหนักของคุณอ่ะผิดโดยสิ้นเชิงเลย อันนี้เราเตือนกันไว้ก่อน จบไปแล้วนะคะสำหรับการลดน้ำหนักที่ผิดที่ทางเราแนะนำกันไป ฝากกดติดตาม Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ถามกันมาได้เลย เดี๋ยวทางเราจะมาตอบให้ บ๊ายบาย